ถ้าคุณอยากประชุมกันทางออนไลน์นะครับ ผมก็แนะนำโปรแกรม Zoom Meeting นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำเกี่ยวกับการ share screen หรือว่าแชร์หน้าจอเพื่อทำการประชุมแล้ว แต่วันนี้ผมจะสอนแบบว่าการประชุมแบบเห็นหน้าต่อหน้ากันนะครับ ซึ่งมันจะใช้ค่อนข้างดีกว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับ ยังไงลองชมกันได้ครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ เดี๋ยวเนี้ยการที่ work from home นะครับ หรือว่าทำงานกันอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็เริ่มน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่มีสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งบังคับให้คนต้องอยู่บ้าน ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากทำงานนะ มันก็ต้องมีการประชุมกัน ซึ่งที่จริงแล้วผมก็เคยบอกว่าคุณสามารถใช้ ไลน์ นะวิดีโอคอลคุยกันก็ได้นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ย ทาง Zoom เนี่ยมันจะสามารถทำได้หลากหลายกว่า เพราะมันเหมือนว่าเป็นโปรแกรมค่อนข้างเฉพาะทางเกี่ยวกับการประชุมแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนที่แล้วผมก็บอกไปแล้วนะ ผมสอนเกี่ยวกับการ screen sharing หรือว่าการแบ่งหรือว่าการแชร์หน้าจอไปให้คนอื่นได้เห็นนะครับ แต่คราวนี้จะเอาแบบประชุมแบบเห็นหน้าละนะครับ เดี๋ยวลองชมกันครับว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วมันประชุมกันได้ทีละกี่คนนะครับ ชมได้เลยครับ เริ่มต้นคุณก็จะต้องเข้าไปที่ Zoom นะฮะ ซึ่งพิมพ์ทาง Google ก็ได้ครับคำว่า Zoom Z O O M ฮะ มันก็จะเข้ามาอันแรกเลยก็เป็น zoom dot U S นะครับ เมื่อคุณเข้าไปแล้วฮะ อย่างที่ผมเคยบอกตั้งแต่คลิป ที่แล้วแล้วนะที่เป็น work from home วิธีการใช้ Zoom นะฮะ ซึ่ง คุณสามารถ สมัครโดยใช้บัญชีของ Google หรือว่า Facebook ก็เข้าได้ อย่างตอนนี้ผมใช้ Google ปุ๊บก็เข้าได้เลย หรือว่าจะใช้สมัครเป็น อีเมลสมัครก็ได้นะฮะ แต่ว่ามันก็จะต้องไปยืนยันทางอีเมลอีก ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ ที่นี่แหละครับ พอคุณสมัครแล้วคุณสามารถจะเป็น host ของการประชุมได้ host ในที่นี้ก็หมายความว่าเป็นตัวหัวนะ เป็น เป็นตัว ตัวที่จะให้คนเข้ามาประชุมนะ หรือว่าเป็น เป็นคนจัดประชุมอะว่าง่าย host ก็คือเป็นคนที่จัดประชุมนะฮะ คือเป็นตัวหลักในการจัดประชุมนั่นเองนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วผมสอนเฉพาะส่วนของ Screen Sharing นะครับ ก็คือเอ่อแชร์เฉพาะหน้าจอแต่ว่าไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันนะ เอ่อ เจอแต่หน้าจอของ บางทีแบบว่า จะสอนเฉพาะการเข้าเว็บไซต์ จะสอนเฉพาะใช้ พี พี ที นะ PowerPoint สอนใช้ Keynote สอนงานพวกนี้นะฮะ ก็แชร์เฉพาะสกรีนก็ได้ แต่ว่าทีเนี้ยบางทีคุณอยากจะเจอหน้ากันนะฮะ ซึ่งปกติผมก็เคยบอกแล้วว่าถ้าเป็น ไลน์ มันก็ก็ได้ นะฮะ แต่ว่าบางที ระบบมันก็อาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ และบางทีคนส่วนใหญ่คนใช้ ไลน์ ก็มักจะใช้ทางมือถือนะฮะ แล้วก็ บางทีอยากอยากประชุมกันเห็นหน้าจอกันเต็มๆมามันก็ต้องใช้คอมบ้างบางทีนะแต่ไม่เป็นไรหรอกคุณลองใช้ Zoom ดู แต่ว่าก่อนจะไปนะฮะ ผมจะบอกก่อนนะเนี่ยหน้าหน้าจอที่เกี่ยวกับราคาการใช้ Zoom เนี่ยถ้ามันเป็นฟรีเนี่ยนะฮะ ฟรีเนี่ยมันจะสามารถ รับคนร่วมเนี่ย participant น่ะได้แค่หนึ่งร้อยคนนะครับต่อหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็เนี่ยครับสี่สิบนาทีนะสี่สิบมิลเนี่ยก็คือประชุมหนึ่งครั้ง ยาวได้แค่สิบ สี่สิบนาทีแล้วมันก็จะหลุดออกไปนะครับแล้วคุณก็ต้อง เอ่อมาทำ ทำการตั้ง host ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเกิดแบบว่าอยากใช้ฟรีนะแต่ถ้าเกิดคนอยากจริงจังแล้วมันก็ต้องไปสมัครตรงนี้ฮะก็คือมีตั้งแต่ Pro Business หรือว่า Enterprise นะฮะ Pro เนี่ยก็เดือนละ สิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะประมาณเท่าไหร่ประมาณสักห้าร้อยบาทนะฮะประมาณเดือนละห้าร้อยบาทถ้าเกิด คุณแบบว่าพอมีคนห้าคนสิบคนเนี่ยบางทีมันประชุมกันตลอดนะฮะแล้วก็ทำงานกันที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ก็จำเป็นต้องใช้อย่างนี้นะฮะแต่แบบนี้ก็คือก็ได้แค่ร้อยคนอยู่ดีนะได้แค่ร้อยคนอยู่ดีถ้าเกิดคุณจะซื้อเพิ่มเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดว่าห้าร้อยคนก็จะหกสิบกว่าดอลลาร์ต่อเดือนถ้าพันคนก็ร้อยกว่าดอลลาร์ต่อเดือนนะก็ประมาณเท่าไหร่พันกว่าบาทกับ สามพัน กว่าบาทนะฮะต่อเดือน แต่ทีเนี้ยมันก็ไม่จำกัดละนะฮะว่า ครั้งหนึ่งคุณอาจจะไม่จำกัดไม่จำกัดเวลาคุณจะประชุมกันนานเท่าไหร่ก็ได้นะฮะแต่ว่ามันก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะมันต้องคุณลองไปอ่านเองนะตรงมันที่จริงมันจะอยู่ตรงเนี้ย plan and pricing ตรงเนี้ยนะฮะ ทีนี้ผมจะเป็น host ละครับนะก็คือจะวิดีโอคอลก็คือกดไปที่ด้านขวาเนี่ยฮะมันจะมีคำว่า host a meeting นะครับคราวที่แล้วผมสอนเฉพาะ screen share only นะฮะวันนี้ผมจะมาสอน ตรง with video on ก็คือจะเห็นหน้าค่าตากันนะผมก็จะกดไปเลยนะฮะ พอกดไปแล้วครับมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เปิด open zoom dot us นะมันจะเป็นเหมือนแอปพลิเคชันที่อยู่ทางคอม นะฮะซึ่งตอนนี้ผมใช้ Mac อยู่นะฮะปกติแล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีแอปพลิเคชัน Zoom เนี่ยเดี๋ยวพอกดตรงนี้ปุ๊บมันจะบอกให้คุณดาวน์โหลดเองแต่อันนี้คือผมผมเคยเคยสอนไปตั้งแต่คราวที่แล้วผมก็ดาวน์โหลดไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะครับมันก็ไม่ยากหรอกพอมันเด้งขึ้นมาให้ดาวน์โหลดคุณก็ดาวน์โหลดแค่นั้นแหละนะฮะเออทีนี้มันก็จะอย่างนี้ครับ Zoom เนี่ยมันมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าตอนเนี้ยผมเป็น host ใช่ไหมก็คือเป็นคนตั้งประชุมอะนะฮะ คนที่จะเข้าร่วมประชุม ไม่จำเป็นจะต้องมี บัญชีของ Zoom ไม่ต้องสมัคร Zoom ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องมีแอปนะจะต้องมีแอป หรือว่าเวลาเข้าเว็บไซต์ก็จะต้องมีแอปทางมือถือหรือว่าเข้าเว็บไซต์ก็จะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมมันไว้เฉยๆแต่ไม่ต้องสมัครอะไรทั้งสิ้นนะฮะทีเนี้ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยต้องอย่างนี้แล้วฮะต้องต้องกดตรงนี้นะ Join with Computer Audio เพราะว่าคุณจะประชุมกันนะมันมันจะต้องเข้าร่วมโดยใช้เสียงด้วยนะฮะหรือ คุณจะไปกดตรงนี้นะครับ Automatic ก็คือทุกครั้งคุณก็จะแชร์เสียงไปด้วยทุกครั้งนะฮะแต่ว่าผมไม่กดนะเพราะบางครั้งก็ไม่อยากให้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงเหมือนกัน <laughs> อ่าผมผมผมก็จะกดแบบคราวนี้ก็คือให้จอยด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้แหละฮะอ่าคุณ จะสามารถแชร์เนี่ยโดยตรงนี้นะก็คือมันจะเป็น ยู อาร์ แอล คุณจะกด Copy ตรงนี้เลยก็ได้เนี่ย อ่า Copy เสร็จปุ๊บคุณอาจจะเอาไปส่ง ให้คนที่จะเข้าประชุมเนี่ยทางอีเมลทาง ไลน์ ทาง Facebook อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคุยนะครับเขาก็จะกดลิงก์นี้มาได้นะเดี๋ยวผมเนี่ยอ่าอย่างสมมติว่าผมอันนี้สมมติว่าเป็น ไลน์นะผมส่งไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ เขากดลิงก์เข้ามามันก็จะเข้าร่วมประชุมได้ นะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช้วิธีนี้นะฮะนอกจากที่คุณจะใช้ Copy ลิงก์ตัวนี้ไปให้คน ที่จะเข้าร่วมประชุมแล้วนะฮะคุณจะสามารถใช้อีกวิธีหนึ่งได้ครับก็คือ กดตัว i ตัวนี้ฮะ i ด้านบนซ้ายเนี่ยนะ อ่ะกดเสร็จปุ๊บคุณจะเห็นคำว่า meeting ไอ ดี นะฮะก็คือตัวนี้นะครับ เจ็ด เก้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก เนี่ยซึ่งถ้าคุณยังไม่ได้ ซื้อ ไอ ดี นะ ไม่ได้ซื้อ ไอ ดี ให้เป็นของคุณเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับก็ถ้าใช้บัญชีฟรีก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แล้วคุณก็ต้องบอกเขาให้ให้ให้จดไว้นะหรือว่าคุณส่งไปทางไลน์ส่งทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ Meeting ไอ ดี ตรงนี้แล้วก็ Password ก็ต้องใช้ครับ หนึ่ง เจ แซด เอส สอง บี เนี่ยนะ Password ก็จะเปลี่ยนไปทุกๆครั้งเช่นเดียวกันนะฮะซึ่งก็ต้องบอกกันตลอดซึ่งถึงแม้ว่าเมื่อกี้ คุณกดคุณส่งลิงก์นี้ไปนะพอกดเข้าไปปุ๊บ ถ้าสมมติว่าเขามีดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom ไปแล้วนะกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะต้องมีให้ใส่ password อยู่ดีคุณก็ต้องบอก password เนี่ย password ตรงนี้ก็มีนะฮะ password ตรงนี้ก็มีซึ่งเดี๋ยวก่อนนะผมบอกก่อนเดี๋ยวคุณจะงงไอ้ meeting ไอ ดี เนี่ยตอนแรกผมก็หาว่ามันมันหายไปไหนนะเพิ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้ายังไม่ได้อัปเดตมันจะอยู่บนนี้ฮะ มันจะอยู่บริเวณบนบนนี้นะฮะแต่เดี๋ยวนี้พออัปเดตปุ๊บมันไปอยู่ตรงตัว i ตัวนี้นะครับก็ ต้องดูว่าของคุณมันเป็นเวอร์ชั่นไหนนะก็ดูแหละมันไม่อยู่บนก็อยู่ตรงตัว i โอเคครับเดี๋ยวผมจะเปิดสตาร์ทวิดีโอของผมตรงนี้นะ พอกด start video ก็จะเห็นผมละนะผมก็กำลังถ่ายหน้าจอคอมของผมเองอยู่นะก็ถ่ายคลิปอยู่ ทีเนี้ยนะฮะผมจะให้ไปดูว่าถ้าเกิด เป็นอีกคนหนึ่งจะเข้ามาเนี่ยสมมติว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะอยู่อีกที่หนึ่งจะเข้ามานะครับเขาก็จะเข้าผ่านแอป Zoom นะคุณก็ต้องไปดาวน์โหลดแอป Zoom นะครับทาง Play Store หรือว่า Apple Store มานะครับแล้วเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะเข้ามาปุ๊บก็คือที่จริงมันจะมีให้สมัครหรือว่าให้ลงชื่อเข้าใช้นะแต่ที่จริงแล้วก็คือถ้าอยากจะสมัครเนี่ยผมเคยผมก็บอกเมื่อกี้แล้วนะฮะคุณจะ sign in ด้วย บัญชี Google หรือว่าบัญชี Facebook ก็ได้หรือว่าคุณไม่ต้องสมัครอะไรก็ได้นะคุณก็แค่ join meeting ไปเลย กด join meeting แล้วก็ไปใส่ meeting ไอ ดี ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ซึ่งมันคือ เจ็ด เก้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ นะครับเดี๋ยวสักครู่มันจะถาม password อยู่ดีอ่า password ก็คือ password นี้ต้องใส่ตัวตัวใหญ่ตัวเล็กให้ถูกต้องนะตัวอักษรภาษาอังกฤษนะฮะ แซด เอส สอง บี อ่าโอเคทีเนี้ยฮะ เนื่องจากว่าไม่ได้สมัครนะก็เกิดความยุ่งยากนิดนึงคือว่าเขาจะต้องอย่างน้อยๆคือเขาจะต้องรู้ว่าคุณประชุมกันหรือว่าคุณทำอะไรกันแบบว่าถูกต้องตามกฎหมายนะเกิดมีปัญหาอะไรเขาจะได้เอาผิดคุณได้ถ้าเกิดคุณทำอะไรไม่ถูกกฎหมาย เอ่อที่จริงแล้วตรงนี้มันจะให้ให้ให้ verify number ก็คือไอ้เบอร์เบอร์โทรศัพท์นะครับว่ายืนยันตัวตนว่าคุณมีตัวตนนั่นแหละนะครับพอดีปกติถ้าคุณอยู่ไทยตรงนี้มันจะเป็นบวกหกหกนะแต่ตอนนี้ผมอยู่จีนนะฮะเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรศัพท์ก่อน พอใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จปุ๊บก็ไปกดตัวคำว่า send code ตรงนี้ฮะเออ เออ send code เสร็จปุ๊บก็ไปดูที่โทรศัพท์ครับมันจะมี เอ่อให้ให้ไอตัวรหัสนะใส่ คุณก็ใส่ไป สาม สี่ แปด หก เจ็ด เจ็ด อ่าโอเคพอใส่ไปเสร็จปุ๊บนะฮะ ก็ไปกดปุ่ม verify ตรงนี้ครับสีน้ำเงินนี่นะ ก็คือยืนยันตัวตน อ่าพอยืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะบอกว่าคุณจะร่วมด้วยวิดีโอไหมนะครับ หรือว่าคุณแค่จะไปดูหน้าเขาเฉยๆก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือจะดูหน้ากันทุกคนก็ต้องกดตัวนี้ join with video นะฮะอ่าของผมเนี่ยก็มาแล้ว นะครับมาแล้วตรงนี้แต่ว่าจุดสำคัญอยู่นี่ฮะ คนที่เป็น host ต้องไปอนุญาตว่าจะให้คนนี้เข้าหรือเปล่านะผมกลับไปที่หน้าจอคอมผมเมื่อกี้ก่อน <laughs> เนี่ยมันก็จะมีเข้ามาอะไรฮะอ่าตรงนี้ครับว่า participant เนี่ยนะครับ มันจะมีเป็นสองแล้วก็คือ host ก็คือเครื่องนี้กับอีกคนหนึ่งกำลังเข้ามานะครับที่จริงคุณจะกด admit ยอมรับเมื่อกี้ที่เด้งขึ้นมาก็ได้หรือว่าคุณจะไปกดปุ่มนี้นะคุณก็จะเห็นนะครับพอดีไอ iPad ตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อไว้เนี่ย iPad เนี่ยคุณจะยอมรับไหมหรือว่าคุณจะ remove ออกไม่ให้เข้านะครับและอันนี้ก็คือ host ก็คือเครื่องคอมนี่เองนะอย่างสมมติว่ากด admit ตัวนี้ปุ๊บ นะฮะ อ่าฟ้าบไปตรงนู้นนะฮะ ก็จะมาแล้วเห็นไหม <laughs> อันนี้คือ iPad นะ ก็จะ มาแต่ว่าเดี๋ยวรอ connecting นี่ไง นี่ไง อ่ามาแล้วเห็นไหมฮะไอ้ตรงนั้นผมไม่ได้นั่งอยู่แล้วนะมันเป็นจอที่ผมเอาไว้ถ่ายวิดีโอ นะครับอ่าแล้วก็ผมก็อยู่นี่อันนี้คือ iPad มันก็ จะ อ่าเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับ ถ้าเกิดมีหลายคนมันก็จะมี ขึ้นแถวนี้มานะครับ ก็จะขึ้นจอแถวนี้มา ซึ่งเนี่ยแหละครับ คุณก็ลองไปเล่นดูนะที่จริงมันก็มี อะไรหลายอย่างอยู่นี้เนี่ยคุณจะดู participant ในในหน้า iPad นี้ก็ได้นะครับว่ามีใครบ้างแล้วนะครับ กดไปปุ๊บ อ๋อ มีนี่นี่นี่นะครับ ที่จริงตอนก่อนเข้ามาตอนแรกมันจะมี ตั้ง ชื่อโทรศัพท์อะแต่ถ้าเกิดคุณตั้งไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะ ก็ดูหน้ากันละกันนะอืมที่จริงตอนตอน about ไอ้ตรงเครื่องโทรศัพท์เองอะ เออมันจะมีให้ตั้งตั้งชื่อ แต่ว่าก็ดูอย่างที่ผมบอก more นะครับไอ้ตรงเนี้ยก็คือคุณจะไปแชทกันก็ได้ นะจะกดแชทอย่างนี้กันก็ได้ แต่ว่า มันก็ไม่สะดวกนะ บางทีคุณก็งงๆคุณจะไปแชทกันทางที่อื่นก็ได้นะครับ ตรงนี้ครับก็คือมันจะมีการสลับหน้าจอ นะฮะ switch to gallery view นะครับ กดไปปุ๊บนี่เห็นไหมฮะ อ่า อันนี้ก็คือหมายถึงว่ามันจะ เห็นคนหลายๆคน นะครับ เห็นคนหลายๆคนอยู่ ถ้าถ้ามี สาม คนมันก็จะเรียงอีกแบบ สี่ คนก็เรียงอีกแบบหนึ่งนะคือมันก็จะเป็นตารางตารางไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดกดไปอีกครั้งหนึ่งมันก็จะหมายความว่าก็จะเน้นดู เนี่ย active speaker ก็คือคนคน host นะจะดูคน host เป็นหลักนะฮะ คนที่ host ตรงนั้นเป็นหลัก อันนี้ก็คือรวมทุกคนนะครับ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะใช้แบบไหน เดี๋ยวกลับไปที่คอม ทีนี้จุดสำคัญอยู่นี่ครับ ถ้าเกิดคุณบอกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคุณอ่า สมมติว่าคุณบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าไม่ไม่เข้า ทางนู้นล่ะ ถ้าจะเข้าทางคอมล่ะนะฮะ เข้าทางคอมนะ ปกติแล้วก็จะเป็นตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาหน้านี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวงง เก็บไว้อีกที่หนึ่ง อ่าสมมติว่าคุณเข้า Zoom เว็บไซต์ zoom dot us มาแล้ว แทนที่คุณจะ host ตัวนี้ฮะ คุณก็ไป join meeting กด join meeting ปุ๊บ ก็ทำขั้นตอนอีกสักขั้นตอน สอง ขั้นตอนนะฮะ แล้วมันก็จะมีให้ใส่ meeting ไอ ดี ก็จะเหมือนกับทาง iPad เมื่อกี้ที่ผมสอนแล้วครับ โอเคครับ เมื่อกี้สอนไอ้ตัว Gallery View ตรง iPad ไปนะ เดี๋ยวผมสอนตรงนี้ด้วย ก็คือมันก็อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ทางคอมพิวเตอร์นะ กดปุ๊บ อันนี้ก็จะเห็นคนทุกคนนะครับ ถ้า Speaker View ก็จะเน้นไปที่ host นะ เน้นไปที่ host คนใดคน เออเห็นไหม เห็นไหมฮะอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็น host แล้วคุณอยากจะหยุดการประชุมแล้วคุณก็กดตัวนี้ฮะ end meeting แดงๆเนี่ยนะครับแล้วมันก็จะหลุดออกทุกคนเลยเพราะคุณเป็น host แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเข้าร่วมประชุมนะอ่าคุณเป็นคนเข้าร่วมประชุมคุณคุณจะออก คนเดียวนะเช่นคุณรีบมีธุระหรือว่าอะไรหรือว่าคุณอยากปิดโปรแกรมแล้วคุณก็กดตรงนี้ครับด้านซ้ายบนนะนะ leave meeting นะครับซึ่งบางทีมันอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้นะบางทีแอปมันอัปเดตไปอัปเดตมายังไงก็ตามคุณหาคำว่า leave meeting ก็คือออกจากการประชุมเมื่อคุณกดปุ๊บมันก็จะหลุดออกไป นะฮะแค่นี้ครับ จบแล้วฮะสำหรับการประชุมโดยใช้โปรแกรม Zoom นะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็ถามกันข้างล่างคลิปได้นะฮะ อ่าเป็นไงฮะผมก็แนะนำให้ใช้แบบฟรีไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าบางทีประชุมกันสี่สิบนาทีแล้วมันมันยังคุยไม่เสร็จคุณก็เริ่มตั้ง host ใหม่อาจจะเสียเวลาสักประมาณห้านาทีนะฮะเพื่อใช้ไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ไปนานๆแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยโปรแกรมนี้มันเข้าท่านะทำอะไรได้หลายอย่างนะฮะคุณก็เสียเงินไปนะเริ่มต้นก็เดือนละประมาณห้าร้อยบาทก็ไม่แพงหรอกนะฮะเพราะว่ามัน มีประสิทธิภาพอะนะดีกว่าที่ไปใช้โปรแกรมอื่นนะครับสำหรับเกี่ยวกับ work from home เนี่ยนะหรือว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยผมมีเป็นชุดวิดีโอเลยนะยังไงคุณสามารถกดลิงก์ตัวนี้ได้ครับนะฮะ ชุดวิดีโอเนี่ยจะทำให้คุณสามารถ work from home ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะผมก็บอกเครื่องมือไปหลายแบบนะฮะบางแบบคุณก็อาจจะรู้แล้วบางแบบคุณก็อาจจะไม่รู้นะคุณลองเข้าไปดูได้ครับสำหรับเรื่องการทำธุรกิจหรือว่าหาเงินเนี่ยนะฮะ ผมเองก็มี ดับเบิลยู บี แอล ครับก็คือย่อมาจากวรัทภพ Business Learning เป็นสถาบันการเรียนรู้การทำธุรกิจของผมเองครับซึ่งการหาเงินหรือการทำธุรกิจนะครับคุณจะต้องรู้ทั้งวิธีการและก็แนวคิดฮะ เพราะว่าทั้งสองอย่างต้องรวมกันรู้แต่วิธีการคุณเดินเดินเดินไปเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จปุ๊บคุณอาจจะหยุดกลางทางก็ได้นะเพราะว่าคุณไม่มีแนวคิดที่จะทำให้มันไปตลอดรอดฝั่งได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีแต่แนวคิดนะฮะว่าโอ๊ยฉันต้องวางเป้าหมายฉันจะต้องอดทนหรือว่าอะไรพวกนี้นะฉันต้องทำต่อเนื่องพวกนี้นะฮะแต่คุณอดทนทำต่อเนื่องคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผิดทางก็คือไม่รู้วิธีการ ก็ไปไม่ได้ ผมเองก็เคยนะทำแต่วิธีการหรือว่ามีแต่ด้านแนวคิดไม่ได้ครับต้องมีทั้งสองอย่างนะครับเหมือนกับตัวเนี้ยครับ I am War Getter เนี่ยก็คือผมเป็นนักสงครามการตลาดนะครับซึ่งที่จริงแล้วมันจะมีกลยุทธ์เกี่ยวกับ War Getting กลยุทธ์เกี่ยวกับสงครามการตลาดนะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะผมเองนะครับแต่เพียงผู้เดียวยังไงถ้าสนใจ ดับเบิลยู บี แอล หรือว่า เกี่ยวกับ Walketer หรือว่า Walketing นะนะที่เป็นสูตรของผมนะครับก็สามารถแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนสำคัญมากเพราะว่าผมมีวิดีโอทุกวันคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ